อายุ70 80อ่านหนังสือพิมพ์ได้ก็แล้วกันน่ะ อยากตาแจ้งตาใสบ่ขุ่นบ่มัว ตามสูตรนี่ สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ออกจากป่าเข้าเมืองจากมือเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อันนี้อยู่พัทยา ไอ้ท่าเรือพัทยานะพี่น้องนะแหลมบริหาย แดดก็ฮ้อนคักยังวะ <laughs> ฮ้อนอีหลีอยู่หม่องป้ายพัทยานี่แหละพี่น้องนะไอ้ตาขุ่นขุ่นมัวมัวมองบ่ชัด แบบว่าฝุ่นมันเข้าตานะพี่น้องมื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอาสมุนไพรมาให้พี่น้องล้างตาล้างภายใน1 นาทีนี่แจ้งวาบ <laughs> อาการตามันเป็นเครื่องเครื่องในตาแบบเศษฝุ่นเศษนี่อย่างเศษละอองอย่างมันไปอุดไปอั้นอยู่ในตาเขานะพี่น้อง เอาอันนี้ใส่นี่ มันสิออกมากะน้ำอันสมุนไพรนี่เลยนะพี่น้องนะพวกเศษพวกฝุ่นนี่สิ ออกมาเลย ดีคัก ดีอีหลี ดีแบบเห็นผล ดีกว่าที่พี่น้องไปซื้อเขาอีกต่างหากนะ <laughs> เห็นผลเร็วกว่า <laughs> นี่ถึงแม้เขาสิบ่ยอมรับ แต่อันนี้ก็คือภูมิปัญญาที่ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮาเฮ็ดมาตั้งแต่โดนๆพุ่นละพี่น้องนะแบบเพิ่น หยอดใส่ตาปุ๊บนี่ตาแจ้ง อายุ70 80อ่านหนังสือพิมพ์ได้ก็แล้วกันน่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่น้องสิเลือกไส้เอานะครับ สมุนไพรตามฮอยผู้เฒ่ามันแม่นหยังไปเบิ่งกัน นี่หมากพิลา หรือว่าหมากทับทิมนะครับ นี่ องลง <laughs> กินเล่นซื่อๆก็แซ่บนะหมากพิลาเนี่ย <laughs> งามๆพี่น้องนะ ถ้าได้หมากทับทิมน้ำบ้านเฮานะพี่น้องแบบปลูกเองนะสิดีมากเลยนะครับสิบ่มีสารเอียงทั้งสิ้นนะครับ แบบปลอดสาร แล้วสิเฮ็ดจังใดตามก็เอามีดปาดเอาซื่อๆนี่แหละ <laughs> ผ่าน่ะนะพี่น้องนะกับผ่า <laughs> ผ่าแล้วก็บีเป็นเปียงเท่านั้นเองนะครับนั่นออกมาแล้วหมากพิลา เป็นตาแซบบ่ล่ะ เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่ง <laughs> ตามประสบการณ์ผู้เฒ่าคนบ้านเฮาเฮ็ดให้ตาแจ้งเฮ็ดให้ตาสว่างได้อยู่ตลอดนี่พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้แหละ เวลาเพิ่นตาขุ่นตามัว ตาบ่สว่างบ่แบบฝุ่นเข้าตานะพี่น้องเพิ่นเอาตัวนี้ไปล้างหยิบออกมา ทีละเม็ดจังซี่นะพี่น้องนะนี่แหละ จังซี่แล้วก็มืนตาให้กว้าง <laughs> มืนตาให้กว้างเลยนะครับสิเฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ก็สิเข้าไปโหงอยู่ในตาน่ะนะพี่น้อง มันก็สิ ไปล้างพวกฝุ่นพวกละอองพวกเศษที่อย่างต่างๆ ออกมา ภายใน1 นาทีเท่านั้นน่ะตาแจ้งวาบ อาการของมันก็สิออกแสบนิดๆเท่านั้นเองนะพี่น้องบ่เป็นอย่างนะครับ แค่นิดเดียว บ่ถึงก็มากมายอย่างนะครับเฮ็ดได้นะครับ ขอแนะนำนะพี่น้องควรสิใส่หมากทับทิมหรือว่าหมากพิลาบ้านเฮาที่ปลูกเองเนี่ยสิดีกว่านะครับอันนี้ สูตรนี่วิธีนี่เฮ็ดยามใดก็แจ้งยามนั่นแหละพี่น้องนะ แต่ว่าก็ควรใช้วิจารณญาณเอาเด้อ <laughs> เฮ็ดง่ายๆ หาบ่ยาก ตาแจ้งอีหลีบ่เชื่อลองเบิงสวัสดีครับ เบิงวิวงามๆของเมืองพัทยายามมื้อเว็นจักหน่อยนะพี่น้องนะย่างเข้าไปนี่ก็สิเป็น Walking Street นะครับ ที่ยาวออกมาสิก็สิเป็นท่าเรือแหลมบาลีฮายไปเกาะล้านนะครับ โซนพุ่นก็สิเป็นพญาเนือนะครับ นู่นไกลไกลลิบๆพวกตึกนะครับ PATTAYA พัทยาน่ะนะป้ายมันนี่นะ